แห้งพี่น้องนะกว้างเนี่ยคือบอกเลยว่า เราจะมีคลองอยู่ข้างหน้านะครับ น้ำผ่านบ้านบ้านตลอดเอ่อฮวงจุ้ยดีมาก น้ำมันไหลทางไหนนี่ไปทางพุ่นสิ
นี่ครับโลกหุ่นครับ
ผมทางพุ่น
เนี่ย
แสดงว่าหมดมันมันข่อยแบงเสียบ่
ใช่
ตามไปพุ่น
เนี่ยเพราะว่าข้องไงมันอยู่หุ่นเนี่ยครับ
เราอยู่ อ๋อ พี่น้องมาอะไรนะ
ตอนนี้สามร้อยฟ้าแล้วครับ
มามามา
ขอหัวใจมา
เดี๋ยวพามาดูครับมาเข้าหัวใจมาเลย อันนี้จะเป็นข้างหน้านะครับ ก็จะจะจัดใหม่จะตัดเพื่อนกสิจัดสวนใหม่พี่น้องมองนี่ตามกฎหมายคือสายยังไม่ได้จัดสวนได้อยู่นี่สวยๆ
เนี่ยครับ
จัดสวนสวยๆ
อันนี้มันเป็นบ่อน้ำเป็นมันก็สิเป็นบ่อน้ำอยู่หน้าเนาะ
เป็นคลองอ้าวคลองปูน
ข้องใส่ไก่ครับ
คลองปูน อุ้ยวิวสวยอุ้ยวิวดีนะเอาดีตรงนี้ไหม เป็นวิวเจดีอุ้ยวิววิวมงคลมาก
ข้างวัดทุ่งเศรษฐี
แมนครับพี่น้องอันนี้หัวก็มีเบิร์ดแล้วนี่ เออรั้วมันมีแล้วนี่
มีแล้ว
เออ
เพิ่นอ้อมไปเบิดเลยเด้ล่ะ
แต่มันเป็นรั้วแบบ
ก็
อันนี้ไง
รั้วแบบเปิดเผย
รั้วแบบฝรั่งรั้วม้า
ใช่
หัวมาก อันนี้กว้างครับพี่น้องอันนี้กระติอันนี้เบิ้งก็ว่าไม่รู้ว่าจะเอาบริษัทไปข้างหน้า หรือว่าจะเอาบ้านไปข้างหน้าเดี๋ยวจะดูก่อนแต่ว่า ความคิดข่อยเนาะข่อยจะหันหน้าบ้านมันยังซี่
ครับ
ก็จะเป็นทางเข้าบ้านปิดล็อกประตูหนึ่งปุ๊บหลังต่อไปยังซี่ สั้นๆสั้นๆแบบนี้
อ๋อ
ทางปิดอันนี้เป็นถนนตรงเป็นสีเลย
ลึกลึกเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
ถนนห้องสีบ่ได้ง่ายออกมาข้างขางบ่ครับว่าติดหัวบ่
แลนแลนตามหัวเลยถนนน่ะนี่บอกกินพื้นที่ข้างใน
ครับ
วิ่งโค้งตามรั้วเลย
ครับ
ถนนเรา พี่น้องเขามา เท่าไหร่แล้วนั่น
ตอนนี้สองพันกว่าแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ปาด
กว้างแห้งพี่น้อง
เจ้าชินน้ำหนา
ของแถม
ของแถม
<laughs> เจ้าชิน
ซื้อที่แถม แถมหมา
จะมาหน่อย
อันนี้ดูวิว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  ซูมวิวนี่นี่
สวยมาก
ใหญ่มากอันนี้เป็นวิววัดทุ่งเศรษฐีนะครับพี่น้อง เข้าในเมืองกี่โลนะพี่หนุ่ม
สามสามกิโลครับ
เขาไปเส้นแต่เขาไปเส้นไหนโลอะ
เส้นทันซีหาโล
ประมาณสี่ห้าโลเนาะ
ครับผม
ไปเซ็นทรัลสี่ห้าโลถูกใจถูกใจไอ้พวกเด็กๆโตเกียวอยู่หรอก ซื้อที่นี่ไม่ได้ซื้อมองอะไรนะมองว่า มีแก๊ปถึงไหมไปในเมืองง่ายไหม
ครับ
เออรถแก๊ปมารับได้ไหมรถนั่นนี่นู่นมาได้ไหมอันนี้เป็นวิวแบบนี้ข้างๆ อืม
อยู่ทุ่งในทุ่งนาเลย
แมนมันไม่ได้อยู่บ้านนอกนะนี่อันนี้คืออยู่ในเมืองแต่ว่ามันอยู่ขอบมันอยู่ขอบกับ
ชานเมืองชานเมือง
ชานเมือง ชานเมืองกับนี่แหม่ขี้ตรงไปนี่ก็เป็นอันยังก่อน
ในเมืองแล้ว
ในเมืองอะไรแบบนี้ เข้าในเมืองง่ายมาก
ตรงข้ามแมคโครเอาจริงๆอ่ะ
แมนก็สิเป็นบริษัทเฮาอยู่ตรงบ่รู้ว่าจังใดเลยพี่น้องแต่ว่าบริษัท บ้าน ที่พังที่พักอะไรแต่ว่าห้องน้ำมีแถมให้แล้ว สิบห้อง
ห้องน้ำแบบดี
ไปชมห้องน้ำให้เรา เดี๋ยวไปพาไปดูทีละที่พี่น้องจืดบ่นี่ ไม่เห็นหง
มืดแฟนมืดวะ
เออ กว้างแห้งพี่น้องพูดยังไงคุณอ่ะ ก็สิย่างเบิดบ่ เห็นตะขวดกับวิน อันนี้ห้องน้ำชายใช่ไหม
แม่นครับ
ห้องน้ำก็มีให้แล้ว
ใช่ผมคิดว่าสามห้อง
ห้องน้ำก็มีหมดแล้วอุ้ยรถ
นี่ยังเตียง
วินเทจด้วยนะ
ฮะ
วินเทจด้วย
วินเทจด้วยเดี๋ยวเราก็มาทำเป็นสไตล์
ใช่
เพิ่มเติมเดี๋ยวทำอะไรก็ใส่เข้าไป
แต่ห้องน้ำผู้หญิงเยอะเยอะเอาเปรียบกันเด้
เอากระลูก
ห้องน้ำผู้หญิงเป็นสิบอ่ะ
แสดงว่าลูกค้าผู้ยิ่งหลายไงตอนนั้นไง ของเจ้าเขากับเจ้าเก่าเป็นลูกค้าผู้ยิ่งหลาย อันนี้ของน้ำผู้ยิ่ง โว้
เป็นไงครับ มาทาน
ไงแบบนี้ตัวน่ะ
ต้อนรับ เอฟ ซี นี่
ต้อนรับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก ใหญ่มาก
สุขภัณฑ์ที่เป็น
ห้องน้ำนี่แม่อยู่แหม่
ดีเลย เพิ่นไม่ค่อยได้ใส่ครับ
พูดอะ
เบื้องระบบไฟเดินอยู่
ใหม่ทุกอย่างหมดเลยอ่ะ เข้ามาเท่าไหร่แล้วพี่หนุ่ม
สุข คนดูสองพันอยู่ครับ
เออพี่น้องเข้ามา
ปิดไว้หน่อยเว้นเว้น
น้องหมามาไป
เดี๋ยว ออกมาเด้อออกมาเลยเด้
เจ้ามันกับเขาที่กับปอยหน่อยมาหน่อย
นี่มองมาก
กระท่อมน้อยเขาหายไปแล้ว
เพื่อนเราออกแล้วตัวนี้ เพื่อนแถมอันนี้พร้อมพี่น้อง แถมออฟฟิศหน่อยพร้อม
เปิดได้ปะนี่ครับที่ต้องได้
เปิดแล้วมันหลอกหรือมั้งของว่าคือหายเดี๋ยวเบอร์มีอย่าง
กุญแจเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเสียมา
มีเจ็บผมมีเนาะ
มือหลังเราจะกุญแจมาให้ครับ
อืม มาดูนี่ทีนี้เรา
อันนี้ผู้ใดอย่าง
ก็มีบ่งอ๋อเขาจะเรียกมาตอนนี้
เพิ่นมาออกแล้ว เพิ่นมาออกแล้ว
พี่น้องฮอดพุ่นเด้ฮอดข้างหลังพุ่นเด้บ่ได้สุดแค่นี้เด้ฮอดพุ่น
พูดน่ะต้นกล้วยผมครับ
ต้นกล้วยพุ่นน่ะ กล้วยนี่เนาะ
นี่ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้พ่อจิมาเก็บออกให้เบิดเลย
อันนี้คือเขาปลูกให้เราแล้วนี่อันนี้เขาซื้อมาตามนี่เนี่ย
ใช่ เพื่อไอ้แล้วว่าต้นละจักหมื่นหน่อ
เมียนบอ
ต้นอันดอกจาน
เมียนดอกจานประหารใจ
นี่ครับเบิ้งมันสีออกสีสีสมๆสวย
เออ โอ้ยยังบวชพี่น้อง โลดพูดอีก
ข้างล่างอีก
มุมนี้ได้เฮียง
มุกนี่คือแบบ หมูกระทะยามเย็นไหนเนี่ยวะ
เมียนครับ
มีต้นนี่เลิศ
ต้นจามจุรี
จามจุลีแถมฟรีจามจุลีเขาก่อเรื่องให้มาตั้งของเจ้าหน่อย
ก็เรือนไทยหลังนั้นผมว่าอยู่ตรงนี้เหมาะ
อืม
เหมาะมากครับบอส
ต้นไม้เขามีตั้งเยอะต้นอ่ะลืมสังเกตมันมาก็ไม่สังเกต อันนี้คือเขาจัดด้วยนี่